กราบสวัสดีนะครับ ชาวอีสานบ้าเป๊กันทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้คุณกำลังรับชม SANTiNO หนึ่งนะครับ โอเคมื้อนี้กะบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมสิมาตามล่าบักโดเด้กะมาครั้งแรกนะครับ แม่งค่าพลังตัน หนึ่งร้อยเลยนะกะบ่รู้นะครับว่ามันสิตันหนึ่งร้อยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็ต้องมาเติมแล้ว เป็น Future ครั้งแรกของแมนยูนะครับ โอเคมื้อนี้ครับลงทุนครับใส่สุดแมนแมนยูมาเปิดเลยเด้อ โอเคครับ แต่ว่าเรามีของฟรีนะ ไปเด้อตัวไหนก็ได้ครับ ไอคอนสเปอร์ โอ้โหบอสเตียงนะครับ ใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อแล้วก็ถ้าใครอยากได้รหัสนะครับ ก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยเด้อกาลิงก์ข้างใต้นี่ครับ คือเก่า ฮะผู้ใดวันนี้ โอ้โหไข่วันเนี้ย โอเคว่าเป็นยังครับเขาไปรุ่น Future กันนะครับ ว่าเขาสีได้บักโดหรือเปล่านะครับ โอเค โอ้โหเก้าเจ็ดเลยเหรอเก้าสิบเจ็ดเลยตีโอ้โหแม่งเยอะจัดว่ะทุกคน เออ ผมต้องได้แล้วล่ะ อ่ะ แล้วก็ผมอยากได้บอกโตของอาร์ตแจ็คผมนะครับ ผมบ่ฮู้นะครับว่ามันซื้ออีหยังนะครับกับบ่ฮู้คือกันนะครับ แต่ว่ามันตันหนึ่งร้อยคือกันเด้อ งั้นกลับไปครับ ครั้งแรก อ่ะ มาลุ้นนะครับ ประเทศหยัง เฮ้ย อังกฤษ โดหรือเปล่า โด อ๋ออาร์เซนอลผู้ใดวะเนี่ย เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้า โอ้โห โทมัสปาเต้โอ้โห ได้อยู่ ก็ตอนนี้ผมยังบ่มีเด้อกะว่าเป็นหยังครับลองไปก่อนได้อยู่ อ่ะ ไปครับ อันที่สองนะครับ ขอเหอะโดตัวเดียวจบเลยนะครับ ตัวอื่นผมไม่อยากได้นะครับ อยากได้โดตัวเดียวนะ แล้วกับบักตัวนี้คือกันนะ มาโลดไปครับ อ่า โรนัลโดออกวะ อ่ะ มาลุ้นนะครับ อังกฤษ อังกฤษ โอ้โห อังกฤษมา โอ้โห อังกฤษมาแล้วน้องเว้ย แต่ว่าบุกโดบ่มา โอ้โห บุกโดบ่มา โอ้ จาน โอเค เหลืออยู่สามร้อยนะครับบ่ฮู้ว่ามันสิแตกว่ามื้อเนี่ย โอ้โห ขอแน่ท้อบุกโดตัวเดียวนึง โอ้โห อ่ะ อยากได้แห้งครับ มาเถอะ ไปครับ แตกวะ มาลุ้น อ่า ประเทศ โอ้โห ฝรั่งเศส จบซ้ำ จบเลย ฝรั่งเศส อ่ะเบอร์เจ็ดครับทุกคน โอ้โหใครวะเนี่ย ใครที่ดูอยู่นะครับ ก็เม้นมาดูนะครับว่าได้ว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับเออลิ้นกูพันกันละบัดเนี่ย ได้ตัวอีหยังกันแน่นะครับกับเม้นมาเบิ้งนะครับแล้วกับเบิร์ดไปกี่ท้องนะครับได้บักโดเนี่ย บางคนนะหนึ่งร้อยทองก็ได้ไอโดแล้วส่วนพี่ล่ะแม่งจะล่อไปห้าร้อยแล้วเนี่ยมันสิแตกวะ เอาไปครับ อ่ะรอบนี้ ขอแน่ เฮ้ยเฮ้ยจังไหนละโอ้โหสเปนครับสเปน เฮ้ยบาซ่าวะ บาซ่าเบอร์สิบเก้า เฮ้ยตอเลสหรือเปล่าเอ้ยตอเลสโอ้โห เฮ้ยตัวนี้มันตันเท่าไหร่วะทุกคนค่าพลังมันตันเท่าไหร่วะตอเลสเนี่ย เก้าสิบแปดหรือเก้าสิบเก้าถึงป่าวะถึงไหมครับเอ้ยมันตันเท่าไหร่วะ อ่ะโอเคว่าเป็นหนังเดินแล้วรอบสุดท้ายนะครับขั้นบ่ได้เข้าไปอัพบอกตอเลสนะครับว่ามันสิตันซ้ำไหนเด้อ ขอเนี้ย โอ้ ขอเนี้ยบักโดตัวเดียวนึงไง โอ้ อะ โอ้จบเลยฝรั่งเศสโอ้อย่างวะเนี่ยเฮ้ยรีใหม่ได้ไหมขอจกใหม่มันจกมาได้เนี่ย ขอจกใหม่ได้ไหม โอ้โห บักโดบ่มาครับทุกคนโอ้โหเสียดายเลย หารอบนะเว้ยบ่แตกเลย โอเคว่าเป็นหยังครับไปอัพบักตอนเลสเด้อบ่ฮู้ว่ามันสิตันซ้ำใดเด้ โอ้ยเบิดอารมณ์เลย อยากได้แห้งครับบักโดนี่ไหม อ่ะโอเคครับมาเบิ่งตอนเลสนะครับว่ามันสิตันซ้ำใดเด้อ ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นปีกเท่าไหร่นะ ราคาผมเล่นเนี่ยผมเล่นแต่หนาหนาสองครับ หนาสองแค่นั้นเลยเล่นปีกผมไม่ค่อยมักเท่าไหร่ครับ อ่ะโอเค สี่อันไปเลย สี่อันไปเลย อ่ะมาลุ้นนะครับว่ามันสิตันเท่าไหร่นะ เด็กบาซ่าปะ เอาไปครับทุกคน สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวสาวเอ็ดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้าโอ้ยกดขามได้ไหม มันสิตามเออมันสิตามวะมันสิตันเท่าไหร่วะ อ่ะโอเคนะครับกดข้ามแม่งเลย อ่ะมาเบิ้งโอ้โหเก้าสิบเก้าเลยตีเฮ้ยเก้าสิบเก้าเลยตีวะ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้เกินไป โอเคกับคลิปนี้นะครับว่ามีอย่างมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อราคาใครอยากได้ ไอ ดี นะครับลิงก์ใต้คลิปคือเก่าครับโอเคไปแล้วงั้นก็เจอกันวันหน้านะครับโอเค โอ้โหทรงผมแม่งโคตรเอ๋อเลยว่ะทุกคนโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย